อากาศยามเย็นกับเด็กๆในวัดนะคะ เจ้าพุงโล พุงโล พุงโล ดูมันอยู่แต่นะ น้องเหมียว น้องติอาตี ตีออกมาทำไมอะลูก ไม่ไปกินในกุฏิอะลูก ไปเร็ว ตี ตีน้อย อันนี้เป็นขี้เรือนแป้งอีกแล้ว เอากินถ้ากินดิ มันกลัวจะตายนี่ ตัวนี้ ขี้กลัวมากเลย ปุย ปุกปุย อะปุกปุย <laughs> พุงโล ดำ หลวงเทพไม่อยู่ คงจะหลายวันกว่าจะกลับ เมื่อวานนี้ก็มีคนเอาหมามาทิ้งอีกแล้ว แต้มมากินเร็วแต้ม กินเร็วกินเร็ว แดงในถาดต้นมีไม่กิน กินในไปเยี่ยงไอ้แต้มอีก อะไรเนาะอืมอ๋อโน่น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 ใครเอาเธอมาปล่อยนี่ฮะ สมาชิกใหม่นี่ ใครเอาเธอมาปล่อยอีกด้วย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 อ้อนซะ หืม ใครเอาเธอมาปล่อย กินเร็ว แต้มกินเร็ว ไม่กล้ากินกลัวเพื่อน แล้วในถาดตั้งเยอะตั้งแยะเทให้ก็ไม่กินกัน มาแย่งของเพื่อน อย่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปให้อีกจุดหนึ่งนะคะ ไอ้พวกเด็กๆตัวเล็กๆอะค่ะ จูเนียร์ เนีย ทำไมไม่มากินอะจูเนียร์ ฮะ เทให้เนี่ยไม่มากิน